สวัสดีครับอยู่กับช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ ของแท้วินาทีนี้ต้องยกให้เขาครับจานชู ลูกอีสานแมคโครซิ่ง จานชูทำไรเนี่ย
แสดินครับ
เล่นอะไรแต่เช้าแท้ <laughs> อย่า แค่เดินมาก็ถือขู่กันแล้ว
โอ้พี่มันเหนียวมากเลยนะ
ฮะ
เหนียวมาก
เอาสกัดไหม
ทำไงทีนี้ นี่ครับใครว่า สนุกครับขับไมโครเนี่ย สนุกแต่ตอนนี้ แต่เอง
เสียมแซ่ไม่มี
ครับ ไปตอนไหนนี่พี่
สองโมงครึ่งนี่แหละ เป็นตันครับอยู่นี่
เดี๋ยวว่าเป็นตันแล้วนี่ เป็นดำ
หมดหน้าฝนแล้วครับ
เอ้า ไม่พูดไม่จา เออ
ตื่น
รูงูเหลือม
<laughs> ตื่นเช้าก็ได้งานเยอะอย่างนี้ครับอาจารย์ชู
งานเยอะจริงๆ
งานเยอะแต่เช้าเลย
เย้ย
เสร็จไหมอาจารย์ชูเช้านี้ข้างนี้
ฮะ
เสร็จไหมนี่เช้านี้
ทั้งวันนะพี่ แน่นขนาดนี้เนาะดูอะ เจาะให้มันทะลุไปมันก็ง่าย
เออ สู้เขาสู้เขาอาจารย์ มันใหญ่เกินอันแสะนะ <laughs>
เออ หาทำเลย
สนุกตอนขับ
ดินเหนียวนี่สุดยอดเลย
มอง <laughs> ดูหน้าแกนี่
หาตัวช่วยครับ พี่ไม่ช่วยผม
ผมก็ให้กำลังใจพี่อยู่นี่
กำลังใจไม่ต้องการ ต้องการแรง
<laughs> ต้องไปเปลี่ยนที่แซ่ไหม
อืม มันไม่มีด้วยพี่มันหาไม่ได้ เสียมมาก็หัก ส่งเนี่ย แทเอาให้แต่มันเป็นรูมันก็ลง
หนู รูหนูรูหนู
ห้องเท่
จานชูเป่าปากแล้วครับ ข้างนี้ยังไม่ได้แชะครับ ผมมาไม่ทันครับตอนแกล้างรถ น่าจะล้างรถแล้วครับ
ไม่ได้ล้างพี่
ฮะ
ไม่ได้ล้าง
อ้าวทำไมไม่ล้าง
น้ำค้างกัน
น้ำค้างบอก เกินไปเม็ดใหญ่เกิน
เขา ถ้าไม่เอาออกเนี่ยลำบากเลยลำบาก ได้แล้วได้แล้ว
เอาให้ได้ข้างหนึ่งเช้าเนี่ย
พวกเราเบียร์มาแน่เลย ง่ายเลย
คนคุมงานมาแล้วครับ ดูงานตรวจสอบงาน
แตงหนึ่งพี่แตงหนึ่ง
ฮะ
แตงหนึ่ง
เอาแล้วจานชู ได้อีกแล้วนี่
ตายแล้วซ่อมอีกแล้ว
เดินให้หลุดเป็นทีละข้างไปเลย
ไอ้นั้นพังเป็นแถบๆไป
เดินเนาะพี่